กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่าค่ะคุณผู้ชมค่ะที่งานนี้นะคะโอ้โหดูเหมือนว่าจะยังไม่จบค่ะสำหรับกรณีของทางด้านเมพรีมายานะคะที่มีการออกมาเปิดเผยว่าถูกหุ้นส่วนเนี่ยฮุบกิจการพยายามกีดกันไม่ให้เข้าถึงข้อมูลบริษัทนั่นเองคุณผู้ชมขณะที่อีกฝ่ายนะคะได้มีการออกมาชี้แจงค่ะว่าเมเนี่ยได้ขายหุ้นออกไปนะคะตั้งแต่ครั้งถูกดำเนินคดีแล้วค่ะพร้อมยืนยันนะคะว่าแบรนด์ใหม่ที่ตั้งขึ้นเนี่ยเมนะคะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นค่ะจนเรื่องราวนะคะเรียกได้ว่าลุกลามกลายเป็นคดีฟ้องร้องกันในที่สุดค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะโลกโซเชียลนะคะยังคงมีประเด็นที่ถูกพูดถึงค่ะหลังจากที่มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเมื่อครั้งเปิดตัวคลินิกความงามก่อนหน้านี้ค่ะมีภาพของทางด้านใบเตยสุธีวันนะคะร่วมเฟรมอยู่ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมแต่ในข่าวที่ออกมานะคะไม่มีฝ่ายใดค่ะกล่าวถึงว่าใบเตยเนี่ยมีส่วนร่วมในฐานะหุ้นส่วนหรือไม่ค่ะคุณผู้ชมและล่าสุดนะคะทางด้านของดีเจแมนพัฒนพลก็ได้มีการออกมาโพสต์เคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมโดยเจ้าตัวนะคะก็ได้มีการโพสต์รูปภาพโปรไฟล์หน้าช่อง TikTok ของเจ้าตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะพร้อมกับมีข้อความที่โพสต์เอาไว้นะคะบอกว่าเรื่องหุ้นส่วนธุรกิจที่ทำกับน้องเมย์คือชื่อผมเป็นหุ้นส่วนนะครับไม่ใช่ชื่อใบเตยและมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในไลฟ์ของผม TikTok พรุ่งนี้ประมาณสามทุ่มแมนแมนคุยกันคนล้มอยากข้ามเจอกันครับโดยงานนี้เองคุณผู้ชมหลังจากที่มีประเด็นนะคะถูกพูดถึงในโลกโซเชียลถึงใบเตยสุธีวันนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของเพจดังค่ะอย่างทางด้านของ Lady Society นะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะว่าพร้อมใส่ใจมากค่ะพี่แมนว่าแต่พี่แมน จี จี ใช่ไหมคะเพราะตอนหมอต่อแอนยายาตั้งโต๊ะแถลงข่าวมีนักข่าวถามถึงประเด็นนี้แต่ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าไม่อยากเอ่ยถึงนั่นเองคุณผู้ชมโดยงานนี้นะคะทางด้านของเพจ Lady Society ค่ะก็ยังได้มีการโพสต์รูปภาพนะคะเป็นรูปภาพคอมเมนต์ของ ดีเจแมนนั่นเองค่ะที่ได้มีการตอบคอมเมนต์นะคะว่ามีครับเป็นชื่อผมเองเล่ายาวนะคะพร้อมกับ ดีเจแมนเนี่ยมีการตอบคอมเมนต์ของชาวเน็ตด้วยค่ะบอกว่าแต่แค่สงสารน้องเมย์เพราะน้องเมย์เนี่ยเริ่มมาแต่แรกนะคะเมย์จะหนักมากเรามีข่าวไม่ดีพร้อมกันตอนนั้นพูดอะไรไม่ได้นั่นเองคุณผู้ชมโดยงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีชาวเน็ตนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของเพจดังเป็นอย่างมากค่ะบางก็บอกว่าว่าอยู่เคยเห็นใบเตยเนี่ยอยู่ในเฟรมนี้ตอนเปิดคลินิกนะคะเอาเริ่มเข้มข้นแล้วสิรอใส่ใจค่ะความจริงคือความจริงรอค่ะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่างานนี้เนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอแล้วล่ะค่ะหลังจากที่ดีเจแมนนะคะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะว่าจะเล่าให้ฟังนะคะในไลฟ์นั่นเองคุณผู้ชมส่วนเรื่องราวของฝั่งดีเจแมนนะคะงานนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างก็คงต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ